ไม่ได้แบบ
อืมอืม
มาหาดูสิ
โอ้ก็ดีแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะ
ค่ะมีแรงขึ้น
อุ้ยคุณหมอไอ้นี่หลุด
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวหมอปิดเพิ่ม
อืม
ตาเดี๋ยว
เออจ๋าลูกจ๋า อุ้ยหนูดีขึ้นเยอะแล้วหนูดีขึ้นแล้วเนาะ อย่าทำสิลูกอย่าทำมันเจ็บมันเจ็บอย่าทำลูกหนูอย่าเจ็บ อ่ะอ่ะอยู่กับแม่อะดมดมดมอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอยู่กับแม่นะลูกเนาะโอ้ยคนเก่ง อืม นอนลงลูกนอนลงคนเก่งนอนลง อืมอืม นอนลงลูกแล้วคุณหมอมาติดให้ใหม่ แล้วหนูเจ็บนะ หนูต้องกินอาหารเยอะๆรู้ไหม เออนอนลงก่อนนอนลงก่อนเลือดไหลละอืม อ่ะเร็ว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  เออหนูเก่งแล้วเนาะมีแรงแล้วเออหนูมีแรงแล้วจ้า เก่งจังเลยคนเก่งนะหมอเปลี่ยนให้จ้าจ้า จ้า โอ้ย จ้า หืม อืมยังตัวร้อนอยู่เลยเนี่ย ฮะ โอ้ยน้ำลายก็หยดย้อยเชียวเนี่ย
เดี๋ยว
น้ำลายก็หยดย้อยเชียวมาใส่
ขอแปะหน่อยนะคะขอผู้ช่วยแปะหน่อยนะคะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ หลุดละ
นี่หมอเปิดแล้วก็ให้ยาเข้าเส้นตลอดก็เลย
อ๋อ
มันก็เลยไม่ค่อยเหนียวตอนนี้เพิ่มอิเล็กโทรไลต์ผสมน้ำให้กินนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ให้วันเช้า
ก็รู้สึกว่าเขามีแรงเยอะแล้วนะเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้ปรับเค
อืม
ปรับโพแทสเซียมปรับอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายเขาเพิ่มด้วย
อืม
แต่ดูมีแรงขึ้น
เออ
ตั้งแต่เมื่อวานก็เดินเยอะขึ้นจากเมื่อก่อนนะ
แต่ยังร้องไม่ค่อยออกเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะ
สงสัยเขา
ยังร้องแบบเนี้ยยังไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงเขาปกติหรือเพราะเขาป่วย
ใช่ใช่ปกติแหละเสียงเขาร้องไม่ค่อยออก
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
แต่ยังตัวอุ่นอยู่นะคุณหมอจับดูยัง
ใช่ค่ะใช่เมื่อเช้าอ่ะอุณหภูมิต่ำ
อ่า อืม
98 องศาฟาเรนไฮต์หมอก็เพิ่มไฟกบจนขึ้นมาเป็น100 101อะค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยววัดไข้อีกว่าขึ้นอีกไหม
อันนี้ตัวอุ่นไม่ร้อนอุ่นอุ่น อุ่นปกติหรือเปล่าคะคุณหมอ อุ่นนี่ปกติใช่ไหม
เมื่อตอนเมื่อตอนเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายโมงหมอให้วัดไข้ปกตินะคะไม่มีไข้วันนี้ไม่มีไข้นะ
อืมอืมอืมค่ะ จ้ะ แม่มาแล้วลูก จำเสียงได้นะเนี่ย ปกติเราก็จะเสียงดังอยู่แล้วในซ้อย
จำได เพราะจำได้เพราะว่าเนี่ยลุกขึ้นมาหาเห็นไหม
อ่า อืมน้ำลายย้อยใช่นะยาย้อยเลยนะ
ใช่เขาชอบแบบน้ำลายย้อยอ่ะ
อืม อืม
เหมือนบางที
ไม่เป็นไรขอให้หนูหายพอ
เหมือนบางทีแมว
<laughs> จะเป็นยังไงก็
แมวเขาน่าจะแบบรู้สึกโอ้
อ่า ต่อไปก็ต้อง
อ้อนอ้อน
เออ จ๋าลูกจ๋าจ๋า แล้วแม่หาทุกวันไงแม่ก็มาหาหนูทุกวันเนี่ยวันนี้ลุกได้เออเมื่อวานนี่เซเป๋ใช่ วันนี้แข็งแรงแล้วนะ อุ้ยขอเช็ดหน่อยนะ
ได้
มาผ้าเปียกน้ำลาย เมื่อวานไม่ได้ส่งให้พ่อเขาดูเลยเพราะว่าคลิปมันยาวเกิน
อ๋อ
ก็เลยลง YouTube พ่อก็ไปดูใน YouTube อ่ะทางโรงพยาบาลได้ส่งให้ท่านดูป่ะคะ
ส่งค่ะเมื่อเช้าก็ส่งให้ดูค่ะ
ส่งนะอ่าโอเค โอเค
เมื่อวานตอนเย็นก่อนปิดร้านก็ส่งให้ดูเมื่อวานตอนเย็นดูมีแรงเลยดู
เอ๊ะคุณหมอ อ่ะขอถามหน่อยนะคะ อยู่นี่ทำหมันตัวเท่าไหร่
ถ้าตัวเมียจะตัวเมียหรือตัวผู้คะถ้าตัวเมียจะ4,600ค่ะถ้าตัวผู้จะตอนนี้โปรจาก3,600เหลือ2,600
อ๋อ อ๋อแล้วตัวผู้อ่ะ
เนี่ยแหละตัวผู้หมายถึงตัวผู้จาก3,000 ใช่ค่ะตัวเมีย 4,600
อ๋อแล้วตัวเมีย 4,000 อ๋อ โอเค
เพราะว่าตัวเมียต้องดมยาสลบต้องใช้เครื่องดมยาค่ะ
อืมอืมอืม
ตัวผู้ปรับลดราคาลงมาเพราะว่ามันจะ3,600นี่แบบใช้เครื่องดมยาเนาะแต่ถ้าเกิด2,600คือไม่ได้ใช้เครื่องดมยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจ้ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ อ่ะพอก่อน เดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวไว้ส่งให้พ่อดูเดี๋ยวมันจะส่งไม่ได้